อืม ถ้าเล่นดาบอย่างเดียวก็ยากอยู่ เก็บเกรดยากมาก ระดับยากนี่คือเก็บเลือดก็ยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย แต่ผมว่าดาบเนี่ยมันเอาเอาไว้ใช้แบบรีกระสุนลูกซองน่าจะดีกว่า เอ้ย อื้อหือ อยู่ข้างหลังลืมเห็น อืม เฮ้ย เกือบไปละ ดูด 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 อืม เอา objective ด้วยหรือเปล่าเนาะ เมื่อกี้มันเห็นอยู่ อืม ฟัน เก็บเกรดดาบหน่อยก็ดีนะ อืม อืม ถ้าเราไม่ยิงเราก็จะใช้เป็นดาบอย่างเดียวก็ได้นะ แต่ก็ต้องอย่าลืมว่าศัตรูมันยาก